สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องปั๊มหอยโข่ง Mitsumax หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ผมซื้อมาในราคา เก้าพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มีหัวกะโหลกนะครับ หรือว่าฟุตวาลขนาด สอง นิ้ว แบบสปริงนะครับ เป็นแบบสปริง แล้วก็เป็นตัว control นะครับ ข้างหลังเป็น heat sink ระบายความร้อน โมเดล ดี ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ Input ดี ซี น้อยกว่า สองร้อย โวลต์นะครับ ไม่เกิน สองร้อย โวลต์ กระแส ศูนย์ถึงสิบห้า แอมป์หน้าตากล่องจะเป็นสีบอลบอลแบบนี้นะครับ ตัวปั๊มก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ เนมเพจก็เหมือนกันครับ โวลเตจ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ Production สองพันยี่สิบ เดือนสี่นะครับ ได้น้ำสูงสุดที่ ยี่สิบหก คิว นะครับ Max Head สิบหก เมตรนะครับ ปั๊มหอยโข่งก็จะเหมาะสำหรับดูดน้ำที่ไม่ลึกมากนะครับ ไม่เกิน แปด เมตรอะไรอย่างเงี้ย พอดี มีท่อสวมให้นะครับ สีส้มๆ แข็งแรงดี สองอัน แล้วก็มีที่รัดท่อให้ ตอนนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆ มีไขควงให้ด้วยหนึ่งอัน มีหางปลา เทปพันสาย เทปพันเกลียว แล้วก็มีหัว เอ็ม ซี โฟร์ ให้ หนึ่งชุดนะครับ หนึ่งคู่ มีท่อหด นี่ก็เป็นตัวรัดอีกตัวหนึ่ง หมดแล้วนะครับ ไม่มีคู่มือ ไม่มีคู่มือมาให้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้สำหรับอุปกรณ์ของปั๊มหอยโข่ง ดี ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ท่อออกท่อเข้า สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าติดตั้งใช้งานเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ